ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้างาน หล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ว่าไปถึงไหนยังไงนะครับ อันนี้จะอยู่ติดกับฝั่งโขงนะครับ อันนี้จะเป็นต้นสุดท้ายนะครับสำหรับที่หล่อมาจากบนพื้นดินนะครับ เป็นต้นที่ ที่สิบนะครับ เอา ก็เขาจะหล่อมาถึงต้นนี้ บนพื้นดินจะหล่อมาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสิ้นสุดตรงนี้จากต้นนี้ไป ด้านหลังลงน้ำโขงนะครับเขาก็จะยกขึ้นเลยเขาว่าอย่างนี้นะครับอันนี้เขากำลังรื้อนั่งร้านแล้วนะครับท่านผู้ชม ต้นที่สิบนะครับ เสาที่สิบที่หล่อมาจากต้นที่หนึ่งที่สองมาจนถึงที่สิบนะครับ มาจนถึงตรงนี้ผู้รับเหมาเจ้านี้รับแค่นี้นะครับต่อไปก็จะเป็นผู้รับเหมารายอื่นมาจากตรงนี้ไป สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้านู่นนะลงน้ำโขงเลยนะครับจากนี้ไปก็จะยกขึ้นอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ เอามาพาท่านผู้ชมมาดูฝั่งทางลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นฝั่ง ทางลำน้ำโขง นี่เลยนะ กล้องจะสั่นนิดหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับจะพาท่านผู้ชมลงน้ำโขงครับท่านผู้ชม เสาเขาก็กำลังหล่อ นะครับ เขาก็กำลังหล่อ มันชันเหลือเกินนะครับ <laughs> มันก็เดิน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 ค่อนข้างยากนะครับ มุมมุมตรงนี้นะครับโน่นเลยครับท่านผู้ชมกำลัง เทคานครับท่านผู้ชม สีเสายักษ์เสาใหญ่ในน้ำโขงเขากำลังเทคานกันนะครับ เทคานเสร็จช่างก็บอกว่าถ้าเทคานเสร็จก็ ตัวสะพานก็ยกมาจากโรงงานเลยว่าอย่างนี้นะครับก็คงไม่นานนะครับสำหรับ ตัวสะพานในลำน้ำโขงนะครับไม่ได้หล่อเหมือนกับตัวข้างบนนะครับ จะไม่ได้หล่อตรงนี้นะครับหล่อมาจากโรงงานเลยโยหล่อมาแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นนะครับเขาก็ มีเครื่องทุ่นแรงของเขานะครับเดี๋ยวช่วงที่เขายกขึ้นก็เดี๋ยวบ่าวเมืองกาญจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ เป็นบรรยากาศในลำน้ำโขงนะครับเอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันล่าสุดงานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ยังไงก็ คงเสร็จตามสัญญาไหมล่ะนะครับ <laughs> ก็งานก็เหลือเยอะอยู่นะครับบอกเหมือนกันดูแล้วก็น่าจะประมาณได้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองสำหรับงานส่วนสะพานนี่นะ อาพาท่านผู้ชมมาดูข้างบนนะครับสำหรับงาน ก็กำลังรื้อรื้ออ่านั่งร้านกันแล้วนะครับรื้อแล้วไปเสาที่แปดที่เก้าที่สิบก่อนจะรื้อกำลังรื้อนั่งร้านนะครับ ตัวปีกสะพานก็ประกอบกันเรียบร้อยนะครับเทกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้บนพื้นดินนะครับท่านผู้ชมก็อย่างนี้เลยนะครับ ก็ยังเหลือถามช่างเขาบอกว่ายังเหลือพอทำตรงนี้เสร็จก็จะตัว เอาตัว เมเนอร์นะครับข้างๆมามาปะมา มาติดอีกทีหนึ่งนะครับก็ น่าจะประมาณ สิบต้นนี้ก็น่าจะประมาณใช้เวลา ทำรั้ว ข้างสะพานน่าจะประมาณใช้เวลาก็น่าจะประมาณสัก สามเดือนวันอย่างนี้นะครับผ่านมามกราคมกุมภานู่นนะครับถึงจะเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวสะพาน เสาที่หนึ่งเสา ถึงเสาที่สิบนะครับ เปิดใช้งานได้เลยนะครับว่าอย่างนี้นะ คอยดูติดตามก็จะเหลืออยู่ในลำน้ำโขงนะครับ อันนี้ใต้สะพานครับท่านผู้ชม ใต้สะพาน แล้วก็วิ่งไปวิ่งมากันทุกวันนะครับใต้สะพาน นี่เลยใต้สะพานนะครับท่านผู้ชม รถวิ่งไปวิ่งมาใต้สะพาน เจ็ดนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ก็งานก็เหลือเยอะอยู่นะครับ อาจจะพารถวิ่งไปวิ่งมานะครับ สูงนะครับห้าเมตรครึ่งเลยรถ ปรับอากาศรถอะไรสองสองชั้นก่อน วิ่งผ่านไปได้สะดวกสบายไม่ต้องกลัวนะครับ เขากำลังรื้อนั่งร้านนะครับเสาที่แปดที่เก้าที่สิบก็รื้อแล้วกำลังรื้อแล้วแล้วนะครับ นี่เลย รูปร่างก็ออกมาแบบนี้นะครับ คงไม่ได้ทาสีทาสีไหมคงไม่ได้ทาแล้วนะครับท่านผู้ชมตลาดสะพานก็สียังไงก็คงสีอย่างนั้นแหละนะครับหรือจะทาสีอ่ะบ่าวเมืองการก็ไม่ได้ถามเขานะครับ โอ้ถ้าทาสีก็ใช้เวลานานพอสมควรคงไม่ได้ทาสีแล้วล่ะนะครับตลาดสะพานนะ เอาภาพบรรยากาศล่าสุดสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ กำลังรื้อนั่งร้านนะครับรื้อนั่งร้าน วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะว่าอย่างนี้นะช่างเห็นบอกว่าเสร็จวันนี้เลยรื้อนั่งร้านนี้นะที่มองเห็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งนี้เสร็จแล้วฝั่งโน้น ก็ยังไม่เสร็จหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็มันยังต่อตรงโน้นอีกนะครับ ก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสิ้นสุดตรงเสาที่สิบนะครับที่หล่อมาหล่อมาตั้งแต่ต้นที่หนึ่งถึงต้นที่สิบนะครับตรงโน้นเลยนะครับหล่อมาหล่อมา ก็จะมาถึงต้นที่สิบเมื่อกี้นะครับ จากนั้นไปก็ ยกขึ้นอย่างเดียวว่าอย่างนี้นะครับจากตรงนี้ไปนะ ยกขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับไปถึงลงน้ำโขงโน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เอายังไงก็เอาแรงเอาใจช่วยช่างนะครับคงเสร็จตามสัญญานะ